สวัสดีค่ะทุกคนช่องนารีเมียฝรั่งออสซี่ค่ะ เรามาซื้อกับข้าววันนี้วันหยุดวันแรกจากการทำงานที่ห้างนี้ค่ะ เป็นห้างใหญ่แถวบ้าน เนี่ยค่ะ เรามาซื้อที่ Woolworths นะคะ มากับสามี เรามาแลกกันนะคะ ว่า ไปช็อปมาวันนี้ ยาวเป็นห้างว้าวเลยค่ะ ทั้งหมด369 ดอล เรามาแลกกันนะคะว่าได้อะไร เนี่ยค่ะได้ หนึ่งถุงก็มีพวกเนื้อเบอร์เกอร์สเต็ก พาย กุ้งสามีแพ็คอยู่ แล้วก็ เนี่ยได้มากี่ถุงแล้วก็ได้ข้าวสารมา2ถุงกันถุงละ5 โล เป็นข้าวจัดมินนะคะได้มา2 โล แล้วพวกน้ำดื่มซอสอ้อย พวกหมู ผักพวกหมูกระเทียม เนี่ยค่ะมาม่าปลาป๋อง น้ำปัง สลามี่ มาแลกกันอันนี้เป็น ถั่วค่ะถั่วฝักยาว ของแห้งของสด มีของแห้งใส่ตู้ก่อน ได้ไรมามั่ง หมักกอก นะคะหมักกอก ผักสลัดลดราคา3 ดอล อันนี้ดีปรี ดีปรีเมื่อมาหมดเลย ได้แค่นี้ค่ะดีปรี หมู ไก่ยอ ไว้ยำกิน นี่ครีม ชีส นี่ไว้ทำสปาเกตตี้ ช็อกโกแลต ต่อไปของแห้ง ของแห้งอะไรพวกมาม่าเส้นหมี่มาม่า ไปพัด มีขนมของปีไข่เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง ปีไข่วัดเจดีย์ สาหร่ายไว้ทำซูชิ อันนี้ก็มันฝรั่งของฝรั่ง
อ๋อผมชอบอูนี้
นี่ของฝรั่งฝรั่งมายืนตรงนี้เนี่ยนะของฝรั่งมันฝรั่งนี่ไม่ใช่ของหน้านะ นี่เป็นของฝรั่ง นี่ของชอบ มันฝรั่ง ของกินเล่นกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บ วุ้นเส้นไว้ยำ วุ้นเส้น ตุน ตุนบวกนม หยุด7 วันตุนขนม ไอ้นี่ก็ ของร้อยเมามาหมดเลยนี่มีแค่นี้ถ้ามีเลยก็เอาเลยนี่ ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
โอเค ว่านังทองสารพวน
อ๋อทองโอ้สามีวะไอ้ทอง หรือว่าด้าเมียเนี่ยทองเนี่ยไอ้ทองสามี สามีให้ทองก้อนใหญ่ ว่าไปก่อน นี่ก็มันฝรั่งของฝรั่งเหมือนกันค่ะ นี่ก่อนหน้ามันฝรั่งกินเล่นสี่ปองวันนี้ซื้อมา มืดไหมคะทุกคนใช่อันนี้ใช่สอนแจ้ง นี่ อันนี้ก็เป็น ของร้อยเหมือนกัน ของแห้ง ยำกินกับข้าว เป็นปลาป๋องอะค่ะ นี่น้ำดื่มของสามี นี่ก็ช็อกโกแลตของสามี นี่ก็เป็นเห็ดกระป๋อง พวกเห็ดกระป๋องค่ะ กระป๋องอย่างนี้เลยนี่ กระป๋องอย่างนี้เลย ได้มาเกือบโล ของกินเล่นของสามีบอกลูกอม นี่ก็ของชายสามี ก็มีพวกน้ำปลาปลาหมึกซอสหอยนางรม นี่ค่ะ ก็หัวเทียม เนี่ยค่ะสามหัว สามหัวนี่รู้สึกจะ3 ดอล 80 เซนต์เกือบ4 ดอลนะคะ สามหัวนี่ น้ำดื่ม เนี่ยค่ะ เติมในสต็อกวันนี้ น่าได้ปลาเนี่ยปลา กลิ่นร้อยเหมือนปลาปองบ้านเราอะค่ะแต่ว่าเนื้ออันนี้เป็นเนื้อปลา เนื้อปลานี่กลิ่นร้อยเป็นปลาทูน่าค่ะ ปลาทูน่าซึ่ง จะมีดีปรีกันจะเผ็ดนิดๆซึ่งอันนี้ก็เป็น ปลา ปองบ้านเราอะค่ะกลิ่นร้อยกับซอสมะเขือเทศ น่าชอบยำไส้ ยำไส้กับหัวหอมเนี่ยซอยหัวหอม หัวหอมไส้แล้วก็ไส้ดีปรีไส้น้ำปลาไส้ส้มนาว นี่นะได้ของกินเล่นมาสี่ปองวันนี้ นี่ก็น่ากินเล่นสี่ปอง ได้น้ำปลา ซอสหอย อ๋อได้เติมข้องนั่นเส้นมาม่า มีมาม่า หวยพัดเส้นหมี่ นี่ขนมของเม็ดนี่นมกินเล่นของเม็ด แล้วก็อันนี้แหละเดี๋ยวสามีก็เติมไปมั่งแล้วในตู้ เนี่ยค่ะสามีเติมไปมั่งแล้ว รวมไอ้นี่กันเนี่ยค่ะ300 บาทดอนนี่สามีเติมไปแล้ว พวกทีโบนสเต็กเนี่ยเดี๋ยวไส้กรอกพวกเบอร์เกอร์ เนี่ยค่ะ300 ดอน ไส้กรอก ทีโบน หมู เนี่ย ว่ากินให้ครบ7 วัน ก็สตรอเบอรี่ ได้ข้าวมาทุ่งละ5 โลสองทุ่งกันวันนี้เป็นจัดมิน